ขาดสามพลังนี้ขายไม่ดีตลอดกาล มาดูกันนะคะว่าคือพลังอะไร พลังแรกเรียกว่าพลังทวีค่ะ พลังทวีอันเนี้ยมันจะมีอยู่สามอย่างนะคะ พลังทวีอันแรกก็คือ พลังทวีของคนที่คุณคบค่ะ ถ้าคุณคบคนที่ขายดี คนที่เป็นนักธุรกิจนะคะ คุณจะได้รับพลังงานจากเขานะคะ มันจะทำให้ยอดขายของคุณน่ะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ พลังทวีอันที่สองก็คือพลังทวีของการสำนึกรู้คุณร่างกายของตัวเราค่ะ การที่เราสำนึกรู้คุณนะคะ เราจะอยู่ในคลื่นของพลังงานสูง ซึ่งเป็นคลื่นที่สามารถ เอ่อ เรียกยอดขายนะคะ ทำให้คุณขายของได้ดีค่ะ แล้วพลังทวีอันที่สามนะคะ ก็คือพลังทวีของคำพูดของคุณเองค่ะ เพราะคุณรู้ไหมคะว่าคุณเนี่ย เป็นพระเจ้ามาเกิดนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดบ่อยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณเขาได้ยินค่ะ เขาก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา หากคุณต้องการสิ่งดีๆ ความสำเร็จโชคลาภนะคะ การขายก็ให้พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ ไปก่อนนะคะ โชคดีค่ะ